สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่าย จะเป็นการพับแบบลูกเต๋าเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลย วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตราระฆังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิล จะเป็นลักษณะริบบิ้นเนื้อทราย เพื่อนๆจะใช้แบบไหนสีสันต่างๆ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 55 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ เราไปเริ่มต้นการทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันเลยค่ะ จากนั้นพับครึ่งเส้นริบบิ้น และต่อไปนะคะ เพื่อนๆนำมา 1 เส้นก่อน จากนั้นกางเส้นริบบิ้นออก สังเกตได้ว่าริบบิ้นจะมีทั้งหมด 2 ส่วนก็คือส่วนด้านบนและส่วนด้านล่าง จะให้เพื่อนๆนะคะ ยึดรอยพับตรงกึ่งกลางเป็นหลัก จากนั้นเริ่มต้นการทำจับริบบิ้นส่วนด้านบน บิดอ้อมมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางขวา มุมโค้งวางลงไปให้ขนานกับรอยพับและกดบีบให้แน่นค่ะ ริบบิ้นด้านบน พับลงมาด้านล่าง ให้ขอบริบบิ้นขนานกัน ริบบิ้นด้านขวาพับกลับไปทางด้านหลัง กดบีบให้แน่น ให้ขอบริบบิ้นขนานกันเหมือนเดิม และริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านหน้า ให้ขอบริบบิ้นขนานกันกดบีบให้แน่น ริบบิ้นที่ชี้ลงด้านล่าง จับแนวเส้นโค้งขึ้นมา แล้วมุมที่เราพับตรงกึ่งกลางโค้งคว่ำลง แล้วก็สอดปลายเกี่ยวเข้าไปตรงช่องด้านหลัง ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นที่แบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและขวาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นเพื่อนๆก็ทำเช่นเดียวกันเลย และเมื่อเพื่อนๆทำครบทั้ง2เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำมุม จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นเส้นที่1ตั้งขึ้นอยู่ทางซ้าย เส้นที่2อยู่ทางด้านขวา ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นทั้ง2เส้นตรงส่วนนี้นะคะ ทางด้านขวาวางทับ เส้นที่1 จับแนวเส้นให้ชิดกัน แล้วต่อไปค่ะนำแม็กหรือว่าเทปใสมาติดตรงกึ่งกลางตรงส่วนนี้ แบบนี้ค่ะ การทำในรูปแบบนี้จะทำให้เราขึ้นมุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ต่อไปไปดูวิธีการนับเส้นริบบิ้น ให้เพื่อนๆมองทางด้านขวาก่อน เส้นที่1อยู่ด้านนอกสุด เส้นที่2อยู่ด้านใน ฝั่งซ้ายนับเช่นเดียวกัน เริ่มต้นการทำค่ะ จับเส้นที่1ทางด้านขวา โค้งให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่2 จับแนวเส้นให้ชิดกันแบบนี้ จากนั้นสังเกตได้ว่าฝั่งซ้ายมีทั้งหมด3เส้น ฝั่งขวามี1เส้น ต่อไปนะคะจบฝั่งขวาไปแล้ว เราก็เริ่มเส้นที่1ฝั่งซ้าย โค้งให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่2 สลับให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่3 ดึงให้กระชับ เมื่อทำถึงเส้นที่3แล้วเราจะเรียกว่าจบในรอบที่1 และต่อไปค่ะ รอบที่2ก็เริ่มเป็นเส้นฝั่งขวาเส้นที่1 โค้งให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่2 จับแนวเส้นให้ชิด และฝั่งซ้ายมี3เส้น ฝั่งขวาก็มี1เส้นเหมือนเดิม จบขวาไปแล้วเริ่มซ้าย ฝั่งซ้ายเส้นที่1โค้งให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่2 สลับให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่3ดึงให้กระชับ เราจะเรียกว่าจบในรอบที่2 ต่อไปค่ะเราจะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้ครบ5รอบ โดยการเริ่มต้นการขึ้นมุมหรือว่าขึ้นรอบแต่ละครั้งจะเริ่มเป็นเส้นที่1ทางด้านขวามือเสมอ ต่อไปเส้นที่3 โทษทีค่ะ ต่อไปรอบที่3นะคะ จับให้ไปอยู่ด้านล่าง เส้นที่2 จับแนวเส้นให้ชิด จบขวาไปแล้ว เริ่มซ้าย เส้นที่1โค้งให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่2ล่างเส้นที่3ดึงให้กระชับ จบในรอบที่3 เมื่อถึงรอบที่3แล้วใส่เหรียญเลยค่ะ หยอดเหรียญเข้าไปตรงกึ่งกลาง จากนั้นก็ดึงให้กระชับ แล้วต่อไปทำรอบที่4ก็เริ่มเป็นเส้นที่1ฝั่งขวาเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบเดียวกันเหมือนทุกรอบที่ผ่านมาเลยจบรอบที่4ไปแล้ว เราก็ดึงให้กระชับ แล้วต่อไปนะคะ รอบที่5ก็คือรอบสุดท้ายก็เริ่มเป็นเส้นที่1ฝั่งขวาเหมือนเดิมค่ะเมื่อจบรอบที่5แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้ง จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการสอดเก็บมุมค่ะ วิธีการสอดเราจะสอดจากเส้นทางด้านขวา เรียงไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ครบ4เส้น เส้นที่1ฝั่งขวามือสุด สังเกตแนวเส้นเดิมของเขา เราก็โค้งไปสอดเข้าไปด้านใต้ตามแนวเส้นเดิม และดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2โค้งเข้าหาตัวสังเกตแนวเส้นเดิมหลบมุมอยู่ด้านใน สอดเข้าไปด้านใต้ริบบิ้นเส้นด้านในสุดและดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่3 สังเกตแนวเส้นเดิมค่ะ และเส้นที่ 4 แนวเส้นเดิมจะหลบมุมอยู่ด้านในค่ะ เมื่อทำครบทั้ง 4 เส้นแล้วดึงให้กระชับ เพื่อนๆจะมีวิธีการจับดึงให้กระชับในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความถนัด หันปลายเส้นไปในทิศทางแบบของปาก็ได้ค่ะ เอาที่เราสะดวกมากที่สุดเลย ถ้าในส่วนของแนวเส้นของเขายับนะคะ แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใช้ปลายกรรไกร หรือว่าจะใช้แหนบทวิเซอร์อะไรก็ได้ค่ะ ขยายช่องให้เขาได้มุมที่สวยงามมากยิ่งขึ้น จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปในการสอดเก็บเราก็หันแนวเส้นให้ชี้เข้าหาตัวเหมือนเดิม จากนั้นก็ไล่สอดจากเส้นทางด้านขวาเรียงไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ จนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดนะคะ สอดวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อรอบนี้ครบทั้ง 4 เส้นแล้วก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง จากนั้นก็หันแนวเส้นชี้เข้าหาตัวเหมือนเดิม แล้วก็สอดไล่เรียงจากทางด้านขวาวนไปเลยค่ะ จนกว่า ปลายเส้นจะเหลือสั้นที่สุดเหมือนเดิม และเมื่อปลายเส้นริบบิ้นเหลือสั้นที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน แล้วแต่เพื่อนๆถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานลูกเต๋าเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ